สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ดู ผมได้แว่นนี้มาครับ แว่นนี้นะครับ เป็นแว่นจากโทนี่สตาร์กนะครับ พอผมใส่ไปเนี่ย ผมจะมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย มันจะเชื่อมต่อผ่านสมองของผมนะครับ ทีเนี้ยผมก็เล่น RV อ่ะ คือแบบ ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นนะครับ ผมก็จะสุ่มตัวเล่นเลยนะครับ ก็คือแบบ เขาจะจัดมาให้ผมเลยว่าตัวไหน ผมเล่นตอนตานี้ผมจะชนะครับ คือถ้าผมเล่นตัวที่แบบผมแบบจิ้มเอามั่วๆตามที่แว่นผมบอกมานะครับ ชนะอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นครับ จัดไป นี่ผมมองอะไรไม่เห็นเลยนะ นี่ไง ผมได้นะครับ ไม่รู้ได้ตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มอง 1 2 3นะครับ ผมเข้าเกมปุ๊บนะครับ ก็คือแบบเลือกมานะครับ นั่นแหละครับ ผมได้ Nakorth นะครับ เห็นไหม นี่ขนาดผมสุ่มมั่วๆเนี่ยยังได้ฟาร์มนะครับ คือแบบเขาคิดมาให้ผมแล้วไง คิดมาให้ผมแล้วไงครับ แล้วคือถ้าผมเล่นอันเนี้ย คือแบบผมมองเกมไม่เห็นเลยนะเว้ย ผมมองเกมไม่เห็นแล้วแบบ ใช้หัวใจเล่นอ่ะ คือแบบมันเชื่อมต่อผ่านสมองแล้วก็หัวใจของผมครับ ผมจะตัดสินใจอะไรเนี่ย มันจะเป็นแบบ เขาจะเรียกว่าเป็นพิธี เป็น เขาเรียกว่าพิถีพิถันนะ คือแบบชนะอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตานี้ครับ กูจะใส่แว่นนี้นะครับ ผมซื้อมาจากโทนี่สตาร์กตัวจริงนะครับ ซื้อมาประมาณ39 ล้านบาทนะครับ แล้วคือตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็ จะใส่แว่นอันนี้นะครับ เล่นแล้วนะครับ คือผมจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะเว้ย ก็รอฟาร์มชิวๆอ่ะ อันนี้คือผมมองไม่เห็นเลยนะครับ คือแบบ เฮ้ย ฟาร์มได้ไงอ่ะ เฮ้ย ไปถึงที่ฟาร์มนะครับ เนี่ย ไปถึงที่ฟาร์มแล้ว ตอนนี้ผมกดปุ่มโดนนะครับ ทุก skill นะครับ คือมองอะไรไม่เห็นเลย ผมได้ยินเสียงครับ ผมใส่หูฟัง ผมได้ยินเสียงว่าผมตีคลิปอยู่ครับตอนนี้ อย่างโหดอะแว่นนี้ ก็ได้นะ แว่นมาจากเทคโนโลยีแบบอัลตราไนท์อาซาบาเบลใช้ไม่รู้เหมือนกันครับ เฮ้ย แป๊บนึง สวย ไอ้เชี่ยกูเหม็นเองเลย เอ้ย ไอ้เชี่ยทอน ผมเห็นมันในสมอง เป็นไง ผมได้ยินเสียงคิวครับ ผมได้1คิวแล้วนะครับ จากไอทอน คือโหดอ่ะ คือแว่นไม่โหดอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเหลือครีมให้หน่อยดิโอ้โหไม่เหลือครีมให้กูเลย ซาตาซาตา ผมจะดักซาตาตรงนี้นะครับ เฮ้ยมันรู้ตัวแน่เลย ไปล่างหรือว่าไปเอาฟ้าดีวะ ไปล่างเลยแล้วกัน โอ้ยเพื่อนแม่งไม่เหลือให้กูคิวเลย โอ้ มาทำไมให้อายบ้านนะ แตกไปดิไอ้เหี้ยเข้าไม่รู้จักดูอ่ะก็ไก่ไง ไก่ขนาดนี้อย่ามาเล่นเถอะครับ ถ่วงทีมเปล่า งั้นผมขอออกเป็นลองกินูตแล้วกัน เพราะว่า แว่นผมบอกมันครับว่าโบเคนแม่งกากโบเคนสเปียร์กากครับ ชิลไงครับ โหโห โอ้โหกูไม่เห็นทอนไอ้เหี้ย แว่นแม่งกากไอ้เหี้ยกูไม่ใส่ละ แว่นมันไม่ยอมบอกผมไงว่ามันมีไอ้ทอนมาโอ้โห กากจริงๆเลย ผมก็คงต้องเล่นด้วยสายตาของผมเองนะครับสายตา อันเป็นดั่งลูกของ GM มันก็ต้องโหดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ มาดิไก่ลิง กูขโมยบัฟมึงนะ ชิลครับชิล ผมเล่นด้วยสายตาของผมเองก็โหดอยู่แล้วนะครับ กูมาช่วยแล้วทีมโง่ของกูทีมไก่ๆเฮียแจกไปตั้ง3ตัวแล้ว ตายควายเฮียโง่ Abyssal Dragon ไม่เอาไม่เอาตังน้อยครับ ไปไล่ฆ่าดีกว่าได้กว่าเยอะได้เงินดีกว่าเยอะนะครับ ไปเอาแดงดีกว่า
An ally has been
มาช่วยแล้วเพื่อน เจอกูจุกไปดิโง่ เข้ามาเข้ามา เพน โอ้เมื่อกี้นะผมเก็บไปเยอะกว่านี้เนี่ยแต่ว่า นั่นแหละครับ ผมโดนแบนแม่งต้มไงเลยได้เอา Nakorth มานะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็คือ Nakorth ระดับประเทศอยู่แล้วนะครับ ซีซั่นแรกไม่ใช่กิจงานนะเว้ยที่ได้เป็น Nakorth อันดับประเทศอะผมอะครับ แต่ว่าผมมันคือให้พี่เขาไง ตาย
Your team has destroyed a tower.
มึงเข้ามาไอสัตว์ไอโง่มึงเข้ามาไกลๆอย่างมึงอะเอากูไม่ได้หรอก คือจุกระดับประเทศ เอากูไม่ลงอะไอ้เหี้ยก็คิดเอาเลือดกูเหลือแค่นี้เอา Nakorth อย่างกูไม่ลงหรอก Nakorth ระดับประเทศสุดยอดไปเลย
An enemy has been defeated.
ไอ้เพื่อนเหี้ย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยโหด
Team has destroyed a tower.
จะโหดไปไหน วะคนอย่างกูเนี่ย
An enemy has been defeated.
กูจะโหดไปไหนกูก็ไม่เข้าใจกูเหมือนกัน
Onslaught.
คือแบบคือผมต่อให้เลือดผมเหลือแค่นั้นยังเอาผมไม่ลงก็คิดเอานะครับ ไปครับเอาบับบูต่อนะครับถ้าผมได้บับบูปุ๊บแบบคือแบบโคตรก๊อตอะเทพเจ้าเอาแค่นั้นอะไม่มีใครในแบบนี้เอาผมลงอะ คือแบบที่ผมตายไปตัวนึงอะแว่นมันต้มผมอะครับท่านผู้ชมพอมันต้มผมผมก็มองอะไรไม่เห็นดีโอ้โห แล้วแม่งไม่แจ้งเตือนกูได้ว่าไอ้ทอนมา กูไม่ช่วยแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
ก็โหดอ่ะ เฮ้ยมึงแจ้งเตือนหาพ่อมึงอะ เดี๋ยวลิงก็มากูดักฆ่าแม่ง เลย
Your team has destroyed a tower.
เอาไม่มาแล้วเหรอ
An ally has been defeated.
ไก่ไงไอ้เหี้ยแป๊บเดียวก็ตายแล้วขยะทีมชิบหาย
Dominating.
โอ้โห โอ้มีอาการนะเมื่อกี้ เจ็บเลยนะ ดักฆ่าหรือไปเอาฟ้าดีวะ ดักฆ่าดีกว่าคนอย่างกูต้องดักฆ่า ตอนนี้ขอตีก่อน โอ้ย โอ้โห what the fuck what the เหี้ยไอ้เหี้ยกูตาย คือแบบมันดักฆ่ากูด้วยแบบเถื่อนชิบหายเลยอ่ะโอ้โห คือกูคาดไม่ถึงเลยช็อตเมื่อกี้ มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยคนอย่างกลางไอ้มือเจอกูแน่ไอ้สัตว์ ผมเอาจริงละ เหี้ย คือแบบ มันกล้าดักผมขนาดนี้ มันไม่ตายดีอะกูบอกเลยมันไม่ตายดีอะไอ้เหี้ย
ขอไอเดียท่านผู้ชม
คือต้องรีบจบบ้านมันนะไอ้เหี้ยกูต้องรีบไปล้างจานละ ไอ้ทอน ชิลครับไอ้ทอนตาย เดี๋ยวกูไปล่างเฮ้ย ไอ้เหี้ยทอน ลิงมาลิงมาไอ้เหี้ยลิงมา ถอยด่วนถอยด่วน
ของผมยังไม่เต็ม ฟาร์มต่อครับ ตอนนี้ cooldown ผม 40%ละ late game ก็น่าจะออกเป็น Broken Spear เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวซาต้าก็บินมา เอ้าเฮ้ยหาย เฮ้ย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  มึงจะเกินไปแล้วมึงจะเกินไปแล้ว เล่นซะกูเกือบตายเนี่ย ชิวว่ะ ซาต้าบินมาหรือเปล่า บัฟฟ้ากู หายไอ้เหี้ยหายอยู่นี่ป่ะ ไม่อยู่ครับ โหบัฟฟ้าผมไม่มีท่านผู้ชม ผมมีแต่คูลดาวน์ 40% เนี่ย ป้อมบนจะเป็นของผมไหมโอ้ยังไม่เป็นหรอกครับ ขอแดงก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยไฮยาเตะ มึงมาจากไหนวะ นี่นะเอ้าผมเผลอใช้อันตี อุ้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย เกือบตาย โอ้โหเมื่อกี้แบบเฉียดฉิวโคตรๆไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วบัฟฟ้ากูก็ไม่มีอีก โคตรลำบากกายลำบากใจเลย บัฟฟ้าผมมาแล้ว บัฟฟ้ากูมาแล้วท่านผู้ชม กูใช้ได้กูใช้แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยลิงไอ้เหี้ยลิงแม่งไปเอาบัฟกูอีกแล้วว่ะ โอ้โหมึงนี่มันเหลือเกินเนาะ โอ้โหมันเอาผมไปอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหเกือบตายอีกแล้วว่ะ ไอ้ลิงแม่งเกินอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ลิงแม่งเกินอ่ะไอ้สัตว์เอากูไม่หยุดเลย ไอ้ลิงแม่งเกินไปไอ้ลิง เดี๋ยวมึงเจอกูล้างแค้นไอ้ลิงเวน มึงลงมาเปล่ามึงลงมาเปล่า เฮ้ยไอ้เชี่ยลิงอีกละ ไอ้เชี่ยนี่มึงเอากูตลอดเลยเนาะ จบไอ้ควายไอ้เหี้ย เอากูอย่างหนักเลย โอ้โหเล่นกูไว้โคตรหนักเลย แล้วเกมยังไม่จบอีกเหรอเหลือตัวอะไรเนี่ย เหลือโทนทอนทอนโทนโทนโทน ทอนหรือโทนวะไอ้เหี้ย ตายโง่ จบหรือเปล่าจะจบหรือเปล่า เร็วๆคลิปเข้าเร็วๆ จบครับจบครับมีผมอยู่ทั้งคนต้องจบอยู่แล้วไอ้เหี้ย ก็ชิวอ่ะ victory ไง ถึงแบบแว่นนี้จะหลอกผมนะครับแต่ว่า Nakorth ของผมก็โหดระดับประเทศอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับคลิปนี้ ขอบคุณครับไปแล้วไอ้เหี้ย